ยี่สิบ บทเรียนชีวิตที่เริ่มเข้าใจเมื่ออายุมากขึ้น สวัสดีค่ะ พบกับช่องในนาคีพอดแคสต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมี ยี่สิบ บทเรียนชีวิตที่เริ่มเข้าใจเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ยังไงนะคะก็ขอฝากกด subscribe ฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ยี่สิบ บทเรียนชีวิตที่เริ่มเข้าใจเมื่ออายุมากขึ้น ข้อที่หนึ่ง เวลาชีวิตเราลดลงไปทุกวัน ควรเลิกเสียดายอดีตได้แล้ว สอง ความสุขไม่ได้เกิดจากมีเท่าไหร่ แต่ความสุขอยู่ที่เราพอใจเมื่อไหร่ สาม มีพบ มีพราก มีจาก มีลา เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้นกับเราทุกคน ฝึกให้ชินวันละนิด วันละหน่อย วันหนึ่งมันจะวนมาหาเราอย่างแน่นอน สี่ สิ่งใดที่เราควบคุมมันไม่ได้ สิ่งนั้นกำลังสอนให้เราปล่อยวาง ห้า ใครจะอวดอะไรก็เรื่องของเขา มันเป็นสิทธิ์ของเขา แค่เรารักษาใจเราไม่ให้อิจฉาใครก็พอ หก ไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่าง ไม่มีใครกระจอกไปซะทุกอย่าง เรื่องเรามีทั้งเรื่องเก่งและไม่เก่งปะปนกันไป เจ็ด อย่าไปคิดเยอะเกินวันนี้ เพราะไม่รู้ว่าเราจะหยุดถึงไหม ทำให้ดีแล้วปล่อยวางก็พอ แปด หัดช่างแม่งบ้างกับบางเรื่องในชีวิต เพราะไม่มีอะไรที่จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ได้ตลอด เก้า ชีวิตเสียใจได้ แต่อย่าเสียดาย เสียใจไม่นานก็หาย แต่เสียดายทั้งชีวิตก็ยังคงอยู่อย่างนั้น สิบ ไม่อยากเสียดายชีวิต ชัดเจนกับตัวเองได้แล้ว เจ็บก็ชัดเจน ไม่เจ็บก็ชัดเจน แต่มันยังดีกว่าชีวิตคาราคาซัง สิบเอ็ด คาดหวังไว้มากเท่าไหร่ก็อย่าลืมเตรียมความผิดหวังไว้มากเท่านั้น สิบสอง อะไรไม่ใช่ของของเราอยู่ไม่นานหรอก อะไรที่เป็นของของเราไกลแค่ไหนก็วนเวียนมาหาเราอยู่ดี สิบสอง เราและเขาเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน เลิกยึดติดกับภาพความทรงจำเดิมๆได้แล้ว สิบสาม อย่าเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้เพียงคนเดียว หัดระบายมันออกมาบ้าง สิบสี่ วันไหนที่เราได้ดีอย่าไปดูถูกใคร เพราะไม่รู้วันไหนเราจะล้มเหมือนเขาบ้าง สิบห้า ความผิดหวังถ้าไม่ทำให้เราตาย มองให้ดีมันก็ทำให้เราโต สิบหก อย่าพยายามอยากรู้อดีตเลย สังเกตตัวเองง่ายๆ อดีตกำหนดปัจจุบัน ปัจจุบันกำหนดอนาคตเรา สิบแปด พ่อแม่ตายก่อนเราเป็นเรื่องธรรมดา หมั่นถามไถ่ห่วงใยท่านบ้าง เมื่อจากกัน จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดาย เพราะบอกรักกันที่ฝาโลง สิบเก้า ชีวิตไม่มีปลายทาง จงอยู่กับปัจจุบัน อย่ากังวลปลายทาง เพราะบางทีมันอาจไม่มีจริง ยี่สิบ เรามาตัวเปล่า ไปตัวเปล่า อย่าไปคาดหวังเยอะกับชีวิต สักวันเราก็ต้องตาย การมีลมหายใจในตอนนี้ และทำอะไรก็ได้ในสิ่งดีๆ ย่อมดีที่สุดแล้ว ขอบคุณบทความดีๆจากเพจกวีอินดี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ ยี่สิบ บทเรียนชีวิตที่เริ่มเข้าใจเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ฟังจนจบ ยังไงนะคะก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ